สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมี่
คุณหมอคนเป็นมะเร็งเยอะมาก
คือคนเนี่ยภูมิต้านทานในการจัดการเซลล์มะเร็งร่างกายมันเสียไป
อืมค่ะ
ได้หลายอย่างนะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ร่างกายไม่มีกระบวนการจัดการ ลดการอักเสบ ลดการจัดการ กับเซลล์มะเร็ง
ยังไงคะคุณหมอ
กำจัดมัน คือเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะ
จริงเหรอคะ
ตลอดเวลา
ขณะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็เกิดขึ้นได้
มันก็เกิ ดจากการแบ่งตัวของเซลล์มนุษย์
อืม
มันก็มีการแบ่งตัวผิดพลาด
ค่ะ
พอมันตัวผิดพลาดมันก็เป็นเซลล์ที่ผิดไปทีนี้ร่างกายจะจัดการยังไงร่างกายก็จะมีทหารเสือ
อืม นั่นสิคะ
ทหารราบเราเรียกว่าเซลล์พวก T helper cell เม็ดเลือดขาว
อืม
ที่บนพวก T cell เม็ดเลือดขาวเซลล์เล็กๆซึ่งมันสร้างในลำไส้ด้วยต่อมน้ำเหลืองในลำไส้ที่จะต้องแข็งแรงและสร้างเยอะพอ
ค่ะ อืม
ด้วยการมีแบคทีเรียดีๆในลำไส้เรียกว่าโปรไบโอติก
ค่ะ
ก็จะอยู่ใน โยเกิร์ตซอยเกิร์ต
อาหารด้วยอืม
พวกเหล่านี้นะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเซลล์มะเร็งยังเกิดขึ้นได้จากที่เรากินสารไม่ดีเข้าไปในร่างกาย
อืม
แล้วไม่มีการกำจัดออกไปไม่มีการดีท็อกออกไป
ค่ะ
คือต้องมีอะไรที่ไปจัดการทำลายสารพิษเหล่านั้น
อืม
ออกจากร่างกายเรา
ค่ะ
ว่ามนุษย์เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเจอทั้ง PM 2.5 เจอทั้งแก๊สพิษ
มาหลายรูปแบบ
มาเลยอาหารหมักดองอาหารที่ใส่ผงกันบูด
อืม ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างพวกนี้เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดสิ่งเหล่านี้คือตัวกระตุ้
โอ้ ค่ะ
นให้เซลล์มันแบ่งตัวผิดปกติ
อืม
งั้นเราจะทำไงเราจะต้องหาตัวดีท็อกมัน
ค่ะ
ตัวดีท็อกก็คืออย่างเช่นพวกกระหล่ำทั้งหลายนี่ตัวดีท็อก
กะหล่ำนี่เหรอคุณหมอ
พวกกระหล่ำคะน้าเนี่ยตัวดีท็อกแต่ตัวมันเองคือยาฆ่าแมลงเยอะก็ไม่ได้นะ
นี่ เออต้องดูด้วย
เราก็ซื้อ ส่วนใหญ่เดี๋ยวผมก็เลยซื้อผักโครงการหลวงก็จะไม่มี
อาปลอดสาร
พวก บรอกโคลี่คะน้ากระหล่ำปีกระหล่ำดอกกระหล่ำแขนง
ค่ะ ที่เป็นหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือพวกนี้แหละเขาเรียกพวกกระหล่ำ คะน้านี่เป็นกระหล่ำชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็พวกเกลรู้จักเกลไหมคล้ายๆคะน้าแต่เพราะข้างนอกมันมีหยิกๆอยู่
ค่ะ อันนี้มันจะมีสารอะไรนะคุณหมอที่บอกว่าไปต้าน
มันมีสารลดการอักเสบไปดีท็อกเอาสารพิษออกมาด้วย
ค่ะ
ไอเซลล์ที่จะกลายเป็นมะเร็งจะลดลงตามไปด้วย
อืมค่ะคุณหมอ
ทีนี้ที่ลดการอักเสบ เนี่ยมันยังมีอีกหลายกลุ่มนะ โดยเฉพาะกลุ่มพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพาสะระแหน่เปลือกแอปเปิ้ลทับทิมเป็นพวกที่มีสี
อ๋อ
แดงๆทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ช่วยลดการอักเสบพอลดการอักเสบก็ลดการแบ่งเซลล์พอเวลามีการอักเสบนะ
อืม ค่ะในร่างกายเราที่มันทำเป็นกระบวนการอ๋อ
ร่างกายมีการกระทบกระแทกอักเสบปุ๊บ มันก็ไปสร้างเซลล์มาต่อต้านนี้คือการบาดเจ็บเนี่ยคนหนุ่มสาวมันแก้ภายใน3 วินาทีเตะฟุตบอลโดนนักแข่งกันนะ
ค่ะ
ปั๊บเดียวหายปวดแล้ว
รู้สึก
แล้วไอ้ที่นูนๆปั๊บเดียวยุบหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาอักเสบในคนหนุ่มสาวมันแรงมันเร็ว
อืมซ่อมแซมใช่ไหมคะ
แต่คนแก่เนี่ย มันซ่อมแซมไม่ได้สิพอซ่อมแซมไม่ได้เซลล์มันก็มามากๆๆมันก็เพี้ยน
อืม อืม
มันจะต้องซ่อมแซมมันก็ต้องแบ่งเซลล์
ค่ะ
มันก็แบ่งละเพี้ยนถ้าจะให้ร่างกายเรา สู้กับพวกนี้ได้เนี่ยนะ มันก็จะต้องกินสารที่ลดการอักเสบ อย่างเช่นกระเทียมในนี้มีลดการอักเสบมี
อืม นี่ค่ะกระเทียมอืม
อะโวคาโดเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบางที่ลดการอักเสบได้ก็ต้องมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ต่อมลูกหมาก
อ๋อค่ะ
ลำไส้ใหญ่
ค่ะ
มะเร็งตับเนี่ยแล้วองุ่นด้วยพวกนี้คือลดการอักเสบหมดนะ
อืม อืม ค่ะ
ไล่กลุ่มหนึ่งคือพวกส้ม
ส้ม
มีส้มผิวสีงี้นะ
อืม
ส้ม
ส้มเขียวหวาน
แล้วก็พวกมะละกอ
อาออกสีส้มๆเหลือง
พวกนี้จะมีไลโคปีนอยู่สูงมาก
ๆค่ะ
อันนั้นก็มีไลโคปีนอยู่10 เท่าของมะเขือเทศ
มะเขือเทศอืม
พวกที่เป็นต่อมลูกหมากโตนี่ควรจะกินมะละกอให้มากๆเลย
ค่ะ
มันจะได้กลายไม่เปลี่ยนเป็น เซลล์มะเร็งแล้วกลุ่มที่4ก็คือพวกสำคัญมากคือพวกเบอร์รี่
อืม
ประเทศไทยเราไม่ค่อยมีเบอร์รี่ขึ้นมานะ มีสตรอเบอรี่ก็ต้องปลูกหน้าหนาวโดนยาฆ่าแมลงเยอะแต่บ้านผมนี่นะ
ค่ะ นำเข้าบ้าง <chuckles>
บ้านผมนี่กินเบอร์รี่นี่ครับมัลเบอรี่หม่อนเบอร์รี่
ค่ะ
โอ้ปลูกง่ายตัดกิ่งแก่ๆจิ้มดินนะรดน้ำมันสามมันขึ้นเป็นต้นใหม่
เนี่ยคุณผู้ชมคะมี่ยังแซวคุณหมออยู่ว่าคุณหมอคะเห็นคุณหมอเอามาบ่อยมากแล้วก็พูดให้คุณผู้ชมฟังมากนี่คือเอามาจากบ้าน
ที่บ้าน
มันเกิดทั้งปีเลยออก
มันออกทั้งปีแต่ว่าต้องมีเทคนิคในการปลูกมัน
ตลอดทั้งปี ค่ะ
หลักการคือ10ต้นเนี่ยเก็บต้นละเดือนแล้วเดือนต่อมาก็ตัดต้นละเดือนตัดไปเรื่อยๆมันก็ไล่ออกทุกเดือนไปหมด
ค่ะ อืม แล้วมันมีประโยชน์มากนะคุณหมอ
โอ้โห มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแยะไปหมดตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดจากการเผาผลาญนะ
ค่ะ อืม
อิเล็กตรอนเนี่ยมันเกิดจากการเผาผลาญ
ค่ะ
ตลอดเวลาเราต้องใช้น้ำตาลใน Krebs cycle นะในกระบวนการเอาว่าในกระบวนการ
เผาผลาญ
แล้วมันก็จะมีอิเล็กตรอนออกมา
เออ
อนุมูลอิสระ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันจะมีสารที่สังเคราะห์แสงเราเก็บไว้มันจะไปจับอนุมูลอิสระไปทิ้งหมดเลยมันก็จะไม่เป็นมะเร็ง
อืม จัดการ ค่ะ
เนี่ยอันนี้ พวกเดียวกันนะ
ด้วย
เนี่ยพวกเบอร์รี่องุ่นเนี่ยพวกเดียวกันสีม่วงๆอ่ะ
ค่ะ อืม
พวกเนี้ย รวมทั้งข้าวกล้องด้วยนะ
มีประโยชน์ค่ะ
มีประโยชน์มากอันนี้
อืม
เบอร์รี่ทั้งหลายและหอมแดงเดี๋ยวนะ
หอมแดง
หอมแดงพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดสีแดงๆยังไม่หมดนะอีก
ค่ะ มีอีกเหรอคะ
สำคัญมากเลยอันนี้เป็นพระเอกของวันนี้เลย
อะไรคะคุณหมอ
คือขมิ้นชัน
ขมิ้น
นี่ผงขมิ้นชันมา
อันนี้เป็นผงแคปซูลนะ
อันนี้เป็นผงแกะมาจากแคปซูล
เนี่ยให้เห็นนะคะ
มันคือคงไม่แกะอันนี้คงซื้อแบบราคาถูกมาหน่อยที่ทำเป็นอาหารอันนี้เป็นยานี่เกรดยานะก็คือเป็นแคปซูล
ค่ะ อ๋อ ก็คือทานแบบแคปซูลได้เลย
ด้วย
อืม
กินวันละเม็ด2 เม็ดได้เลยแต่ว่ากินแล้วระวังมันร้อนในนะกินทุกวัน เราจะต้องกินฟ้าทลายโจรช่วยด้วยหรือกินพวกแตงอะไรต่างๆเพื่อลดความร้อนลงไป
อืม ค่ะ มันช่วยอะไรคะคุณหมอ
มันมีสารเคอร์คูมิน
เคอร์คูมิน
มันฆ่า มะเร็ง10 ชนิดเลย
โอ้
มันจัดการมะเร็ง10 ชนิดตั้งแต่เต้านม
อืม
ต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ลำไส้ ปอด ตับมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่
อืม ค่ะแสดงว่าดีมาก
ถ้ากินขมิ้นชันเนี่ยดีมากต้านมะเร็ง10
ค่ะ
ชนิด
อืม
แล้วก็มีพวก ที่มันกลุ่มสุดท้ายเลยคือกลุ่มพวกพริกกับกระเทียมกับพวกชาเขียวนี่นะ
ชาเขียวนี่ค่ะ
เนี่ยชาเขียว กระเทียม พริกทั้งหลายเนี่ยมันจะมีสารที่ออกฤทธิ์ฆ่ามะเร็ง
อืม ยังไงคะคุณหมอ
มันจะไปฆ่าเซลล์มะเร็งเลยฮะ
อ๋อ
มันจะฆ่าเซลล์มะเร็งพอมันโผล่มาปุ๊บไอ้พวกนี้กินเข้าไปมันจัดการเลย
ค่ะ
เป็นตัวที่จะไปจัดการกับมะเร็งที่เกิดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วจะได้ไม่มารังควานเรา
อืมค่ะคุณหมอ
แล้วสุดท้ายคือกลุ่มถั่วและอะโวคาโด
อันนี้ก็มีประโยชน์
ถั่วและอะโวคาโดเขาจะมีไขมันดีๆเขาเรียกโอเมก้า3 ซึ่งจะช่วยในการผลิตเซลล์ต่างๆดีๆในร่างกายเราเพื่อมาช่วยเราสู้กับมะเร็ง
ค่ะ อืม
เม็ดเลือดขาวทั้งหลายนะครับ
ค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะทิ้งท้ายตรงนี้ว่านอกจากเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเรื่องของการปฏิบัติตัวอย่างไรป้องกันมะเร็งค่ะ
ครับเอาก็ป้องกันมะเร็งได้ที่สำคัญมากคือทำใจให้เบิกบานร่าเริง
อารมณ์ด้วยใช่ไหม <chuckles>
อารมณ์ ถ้ามันเครียดมากๆสารในร่างกายออกมามันก็ทำลายภูมิต้านทานนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกาย
เออ
ก็จะสร้างฮอร์โมนที่มากำจัด มาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะ
อืม
พวกเอนโดฟิน พวกเซโรโทนินพวกนี้นะมันก็จะออกมาแล้ว คลายเครียดแล้วก็ภูมิต้านทานดีขึ้นก็ไม่มีทางเป็นมะเร็ง
ค่ะ
คนที่อารมณ์ดีเนี่ยไม่เป็น
อืม
อยู่ยืน แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยคืออารมณ์ต้องดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่าเครียดนะ
อืม
โกรธได้เครียดได้แต่ต้องให้หายเร็ว
ค่ะเรื่องของอาหารอารมณ์แล้วก็ออกกำลังกาย3อแล้วกันนะคุณหมอนะคะ
นะครับ ใช่ใช่
จะได้ให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะเอาเคล็ดลับที่คุณหมอมาให้วันนี้ไปปรับใช้และที่สำคัญถ้าเรารักใครแนะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เขาสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันป้องกันมะเร็งไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป